สวัสดีครับ พบกับผม Heart พัทีนะครับกับช่อง Work Hard Play Hard อีกครั้งนะครับ ผมเป็นคนชอบกินกาแฟครับ วันนี้ผมเลยจะไปตระเวนกินกาแฟร้านในขอนแก่นนะครับ ซึ่งผม search มาแล้ว นี่นะครับ คือร้านที่ผมเจอนะครับ ไม่รู้ว่าจะไปได้สักกี่ร้าน แต่จะพยายามให้ได้มากที่สุดครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับ อันนี้เราก็มาถึงร้านแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับ ร้านนี้ชื่อร้านชิงช้าคาเฟ่นะครับ กาแฟมีอะไรบ้างครับ เมนูเด็ด
ปกติทานเป็นกาแฟดำหรือว่ากาแฟนมคะ
ปกติกินอเมริกาโน่
อ่าถ้าที่ร้านจะแยกเป็นสองเมล็ดให้อะค่ะ จะมีตัวฮันนี่โฮติตัวนี้จะเป็นเมนูชิงช้าแต่จะเป็นกาแฟดำเหมือนกันค่ะเราแยก
อ๋อ
มีรสเปรี้ยว แล้วก็ฝาดแล้วก็ค่อยเข้มอะค่ะ
ครับ
ส่วนตัวนี้จะเป็นกาแฟโบลาเว่นกาแฟเบาระดับ medium dark อะค่ะก็คือเปรี้ยวน้อยเข้มพอดีเลย
อ๋องั้นผมเอา
ชิงช้าเหมือนกัน
อมเปรี้ยวดีกว่า
เป็นเปรี้ยวทานนี่หรือกลับบ้านคะ
ทานนี่ครับ นั่งได้หมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ได้ได้หมดเลยค่ะแต่ว่าตรงนู้นจะเป็นร้านไก่ทอด
จอดตรงนู้น
ถ้าโซนนั้นนั่งกันได้ทั้งหมดเลยแถวต้นตาลเลยค่ะ
อ๋อครับสำหรับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะค่อนข้างร่มรื่นนะครับ เพราะเต็มไปด้วยต้นไม้นะครับ แล้วก็มีการตกแต่งที่ค่อนข้างจะมีสไตล์ แล้วก็ที่สำคัญมีชิงช้าไว้ให้นั่งด้วยครับ ก็เป็นเอกลักษณ์ของร้านครับอ่ามาแล้วครับ
เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาโละชิงช้าให้ เป็นไงครับรสชาติ
รสชาตินะครับเมล็ดกาแฟที่ผมสั่งไปตัวเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่ามันจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยเพราะว่าไม่ได้คั่วเข้ม แล้วก็รสชาติก็ออกมาก็จะมีรสชาติออกเปรี้ยวๆคล้ายๆผลไม้แล้วก็มีขมตามมานะครับ แล้วก็มีมีมีกลิ่นค่อนข้างขมครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับสำหรับกาแฟร้านนี้ครับ ที่สำคัญคือบรรยากาศ ผมถือว่าโอเคครับสำหรับร้านนี้ ตอนนี้ผมก็กินหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านที่สองกันครับ ไปเมื่อกี้เลยมาร้านหนึ่งนะครับ เพราะว่าหาที่จอดรถไม่ได้ ก็เลยมาที่ร้านที่สามเลย แล้วก็ร้านนี้ก็หาที่จอดยากเหมือนกัน แต่ว่าก็ยังพอหาที่จอดได้ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในร้านกันครับ ชื่อร้านสีบาวครับ ดูจากข้างนอกแล้วบรรยากาศข้างในค่อนข้างดีครับ
โอ้โห เป็นป่า
ซึ่งนอกจากร้านนี้จะสวยงามแล้วนะครับ ร้านนี้ยังคั่วเมล็ดกาแฟเองด้วยครับ
แต่ให้เล่นป่าอย่างเดียว
อันนี้คั่วเองเหรอครับ
ใช่ครับ
เครื่องโซ่เขาอย่างดี
โอ้อันนี้ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมเหรอครับ
ใช่ครับดูกราฟแล้วมันเพื่อคั่วให้มันใกล้เคียง
อืม อันนี้ก็เป็นสูตรของทางร้านเลย แต่ละเมล็ดคั่วขนาดไหนยังไงอ่าอันนี้ที่คั่วเนี่ย เฉพาะใช้ในร้านหรือว่าเราขายเป็นเมล็ดแพ็คใส่ถุงขายด้วย
เฉพาะใช้ในร้านครับจะมีแพ็คเฉพาะพวกเม็ดกาแฟนอก มา
อ๋อ ก็คือเมล็ดกาแฟนอกนี้คือคั่วขาย
พวกขายก็ขายเฉพาะหน้าร้านครับไม่ได้แบบส่งไปไหน
อ๋อ
ก็วางขายอยู่นะครับวางอยู่หน้า วางตรงข้างหน้า
อันนี้คือกินเฉพาะในร้านไม่ได้แบบไม่ได้ขายแบบเป็นซอง
ใช่ครับ
ถ้าใครจะมาซื้อเป็นซองไม่ได้
หมายถึงเป็นซองเป็นแพ็คอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ใช่อันนั้นขายหรือเปล่า
ใช่ครับแพ็ค ใช่ขายดิครับขายด้วยใช่
ขาย ก็แปลว่าคือคือคือขายแบบเป็นเป็นเป็นคั่วแล้วด้วย
ขายด้วยใช่
อ๋อ
ประมาณ
อันนี้ก็คือใครใครจะซื้อไปบด
เองใช่ก็ได้
แล้วก็ดริปเองเนี่ยได้
ได้
กลิ่นหอมมากเลยครับ เดี๋ยวเราไปรอทานกาแฟที่เราสั่งไปเมื่อกี้ดีกว่า อันนี้ระหว่างรอกาแฟ
บรรยากาศเป็นไงบ้างครับ
บรรยากาศดีครับ แล้วก็ ตรงนี้ มีการ มีสไตล์ แล้วก็ค่อนข้างร่มรื่น แล้วก็ อ่าน้องๆนักศึกษาน่าจะเยอะเพราะว่าอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็กาแฟร้านนี้มีให้เลือก หลายพันธุ์หลายแหล่ง มีอย่างในประเทศก็จะมีของปางขอน ของต่างประเทศก็มีจากบราซิล มาจาก
เอธิโอ
เอธิโอเปียก็มี อ่าอย่างตัวที่ผมเลือกไปเมื่อกี้ก็ เป็นของเอธิโอเปีย นะครับ เดี๋ยวเราเขาเรียกแล้ว เดี๋ยว ไปเอากาแฟมาลองชิมกันเลย
เขาเรียกไงครับดูที่วิธีวิธีเขาเรียกยังไงครับ
นี่เขาเรียก อ่าเขาให้รอคิวแล้วก็เรียกแบบนี้
อันนี้ครับก็คืออเมริกาโน่เย็นนะครับ ที่ผมสั่งไปเมื่อกี้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟมาในถาดแล้วก็ ภาชนะค่อนข้างสวยเลยนะครับ แล้วเราก็มาริน เทเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาชิมกันครับว่าอเมริกาโน่เย็นที่นี่รสชาติเป็นยังไง อืม อืมรสชาติก็จะออกเปรี้ยวนะครับแล้วก็สำหรับกลิ่นเนี่ย จะออกเหมือนเหมือนถั่วหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ หอมติดลิ้นเลยนะครับตอนนี้ก็คือรสชาติเนี่ย เรียกว่ากลมกล่อม มีสไตล์ของเขาเองครับอันนี้เป็น ตัวที่เอามาจากเอธิโอเปียนะครับ ก็น่าจะเป็นที่สายพันธุ์ด้วยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับมีให้เลือกหลายสายพันธุ์ถ้ามาร้านนี้เนี่ยเรียกว่า ค่อนข้าง เราหลากหลายในการเลือกครับผม หลายคนอาจสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงเลือกกินกาแฟจากเอธิโอเปีย เพราะตามประวัติศาสตร์นะครับเขาบอกว่ากาแฟเนี่ยถูกค้นพบครั้งแรกที่เอธิโอเปียนะครับแล้วก็ กาแฟที่ขึ้นชื่อของเอธิโอเปียที่สุดก็คือเกอิชานะครับ เอาละเดี๋ยวเรา ไปร้านต่อไปกันเลยดีกว่า วับมา
บรรยากาศสุดๆ
ร้านนี้นะครับเป็นบ้านทรงไทยนะครับ หายากหน่อย
ทานใต้ถุนบ้าน
แต่ถ้า search Google น่าจะเจอครับทิเบต Coffee House
บ้าน
หอมกลิ่นกาแฟเลยครับเข้ามา มีเมนูอะไรแนะนำบ้างครับ อันนี้มี nitro ด้วยเหรอครับ
มีไนโตร
Cold brew เนาะ
เป็นไนโตรบลูครับ
Nitro brew อืม ผมลอง nitro brew แล้วกันครับ
ได้ครับ
อันนี้โอนได้เนาะ
ได้ครับทานที่ร้านนะครับ
ครับผม ผมได้มาแล้วครับ nitro brew นะครับ แก้วนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวมาลองชิมกันเลย อร่อยครับก็ สำหรับคนที่ชอบเอ่อ กาแฟที่เป็นอย่าง cold brew nitro อะไรเงี้ยของ Starbucks ก็จะมีนะครับอันนี้ก็ถือว่า ใช้ได้เลยว่า สู้ได้ แล้วก็บรรยากาศที่นี่ก็ โอเคมากๆเลยนะครับแม้ว่าจะเราเราจะเข้าไปในบ้านทรงไทยไม่ได้แต่ว่าเราก็จะสามารถนั่งใต้ถุน นะครับแล้วก็ภายในร้านที่เป็นห้องแอร์ตรงนี้ก็ถือว่าบรรยากาศโอเคนะครับแล้วก็ภายในบริเวณบ้านที่เขามาทำร้านกาแฟนี้ก็ค่อนข้างร่มรื่นครับ ถ้าผมมากินแก้วแรกนะครับผมว่าผมก็คงจะสดชื่นนะครับถ้ากินแก้วเดียวนะครับ แก้วที่สามละ ค่อนข้างมึนนิดนึง หมดไปอีกแก้วนะครับ เดี๋ยวเราไปร้านต่อไปกันเลย มา และนี่น่าจะเป็นร้านสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้ว ร้านนี้ชื่อร้านนอนาคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าครับ เป็นอเมริกาโน่เย็นแล้วกัน
นั่งตรงไหนคะ
เท่าไหร่ครับเนี่ย หกสิบ เอ่อไม่ใส่ ที่นี่นอกจากกาแฟแล้วเนี่ยยังเป็นร้านอาหารด้วย ตรงนี้มีเมนูแนะนำไหมสำหรับทาน
มีทาน
ได้
มีค่ะ ก็จะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่เมนูต้มเลยค่ะก็เป็นต้มยำนอนาค่ะจะเป็นเหมือนทะเลน้ำใสเลยทานกับ เห็ดชีชาค่ะ
ปิดกี่โมงครับ
ที่นี่ปิดหนึ่งทุ่มค่ะ
สองทุ่ม
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ที่นี่บรรยากาศคือกลางทุ่งนาเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี บรรยายไม่ถูกเลยมึนหัว
ใช้เวลาแก้ว
ที่นี่นะครับก็จะบรรยากาศก็ เอ่อเป็น ที่นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศกลางทุ่งนาเลยนะครับ ก็จะเห็นว่า มีการทำทางเดินเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระน้ำนะครับ แล้วก็ มีโต๊ะ ซึ่งถ้าเป็นช่วงกลางวันเนี้ยคงจะแดดร้อนน่าดูเลย แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเย็นๆเนี่ย บรรยากาศช่วงกำลังโพล้เพล้โพล้เพล้อย่างเงี้ยนะครับ น่าจะโอเคเลย แล้วก็ ที่สำคัญที่นี่ไม่ได้ขายเฉพาะกาแฟนะครับ ที่นี่ยังเป็นร้านอาหารด้วย ซึ่ง บรรยากาศดีมากครับ ถ้าใครจะมา อาจจะไม่ไม่ได้มาทานกาแฟอาจจะมาทานอาหารที่นี่ผมว่า มากินบรรยากาศก็อิ่มแล้วครับ แก้วที่สี่ของวันนี้ครับ กาแฟที่นี่ น่าจะเป็นเมล็ดกาแฟ เอ่อคั่วเข้มนะครับ ค่อนข้างขม แต่ก็กลิ่นหอม ก็ถือว่าสำหรับ ร้านร้านกาแฟตรงนี้นะครับ ถ้าจะมากินกาแฟรสชาติดีๆเลยเนี่ย ผม ผมว่า ตรงเนี้ยอาจจะต้องผิดหวัง แต่ถ้ามาเพื่อกินบรรยากาศที่นี่ถือว่าโอเคสำหรับผมนะ เพราะว่าผมอาจจะส่วนหนึ่งผมอาจจะไม่ชอบกาแฟขม แต่ถ้าคนที่ชอบกาแฟขมอ่ะ เพราะว่า คนไทยบางส่วนอ่ะ ที่ผมคุยนะเพื่อนๆหลายๆคนก็ยังชอบกาแฟขมอยู่ อันเนี้ยน่าจะถูกใจ แล้วก็มาตรงเนี้ยก็น่าจะถูกใจทีเดียว แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องพอแค่นี้เพราะว่าตอนนี้ผมมึนหัวมาก กลับไปเนี่ยผมคงจะแข็งแน่นอนครับตาผมนะที่แข็ง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามผมด้วย สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ